เป็นคนสไตล์นี้เรียนคณะไหนดี คณะศิลปศาสตร์
คณะศิลปศาสตร์ น้องๆที่ชอบเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบอยู่นิ่ง อยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกเรื่อง พูดง่ายๆ คือชอบหาทำอะไรไปเรื่อย ขณะเดียวกันก็มีอีกมุมหนึ่งที่พยายามแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และไม่ชอบกันอยู่ในกรอบ เหล่านี้คือ ดี เอ็น เอ ของชาวคณะศิลปศาสตร์อย่างแน่นอน โดยคณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะยอดฮิต ทั้งเด็กสายวิทย์และสายศิลป์ ซึ่งมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีก็จัดเต็มถึง สี่ สาขาวิชาได้แก่ สาขาการท่องเที่ยว สาขาการโรงแรม สาขาภาษาอังกฤษ และสาขาภาษาไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคณะศิลปศาสตร์ ใช่สไตล์ของน้องๆไหมครับ ถ้าใช่ อาจารย์ Hakim Donlapavijit ศูนย์หกสี่ หกหกห้าหกสามหนึ่งสี่ ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำได้ตลอดเวลาแอบได้ข่าวนะครับว่าคณะศิลปศาสตร์เนี่ยน้องๆทุกคนหน้าตาดีสวยหล่อกันทุกคนเลย แถมคณาจารย์ก็น่ารักด้วย อยากมาเป็นครอบครัวของ พี ที ยู รีบสมัครกันเลยนะฮะ